สวัสดีครับ ชาวสวนยางพาราราคาถูก วันนี้ช่อง GNN Channel พาทุกคนมาเที่ยวที่
บ่อน้ำร้อนเขาพลูนะครับ
เชิญเราไปชมกันเลยครับผม นี่เราก็มาถึงบ่อหลักของบ่อน้ำพุร้อน แล้วนะครับผม เชิญมาดูเลยครับผม
La la la. La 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 la.
วันนี้สำหรับช่อง GNN Channel ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สำหรับสถานที่การท่องเที่ยวที่นี่ ผมอยากจะให้แนะนำนะครับสำหรับมาเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนอะไร ขอฝากด้วยครับสถานที่ท่องเที่ยวในท้องถิ่นในชุมชนของเรานะครับผม
อยู่ใกล้ๆบ้านเลยครับ
อยู่ใกล้ๆบ้าน
ครับ มีลิง มันก็มีทางเดินเนี่ยเหมาะสำหรับมาออกกำลังกายด้วยนะ
ครับหลายๆอย่างฝากหน่อยครับคลิปนี้ช่วยแชร์กันหน่อยนะครับผม
ออกกำลัง ครับ มันมี อะไรหลายๆอย่างแหละ แต่ ผม ฝนมันตกด้วยวันนี้ ถ้าฝนไม่ตกก็พาไปดูรอบๆไปแต่พอดีฝนมันตกวันนี้
ครับผมวันนี้ผมเสี่ยก๊อตสายปั่นครับ
แล้วก็น้องนัทนะ
แล้วช่างภาพของเราอีกคนครับน้องนิวแสนดีครับต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down.